กราบสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับโน้ตวรชัยคา วันนี้อีกแล้วนำรถดีๆมานำเสนออีกแล้ว แล้ววันนี้คันที่ผมจะแนะนำ ผมจะไปช้าๆ ไปแบบให้ลูกค้าเห็นทุกซอกทุกมุม โดยที่ผ่านกล้องผ่านโทรศัพท์ให้เห็นชัดๆ ไม่ต้องมาดูก็ตัดสินใจซื้อได้เลย เอาแบบให้เห็นกันละเอียดที่สุดนะฮะ วันนี้โน้ตมากับ Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ประตู ตัวนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง ปี สองพันสิบสอง ครับ ค่อยๆช้าๆนะ จากซ้ายไปขวานะ ตากล้องนะ อ่ะมาครับ ค่อยๆมาครับ กระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่ ในแบบฉบับสมัยนิยม ฮิตที่สุด ดีที่สุดนะ ตอนนี้คือเป็นแบบนี้ครับ Mazda โลโก้ใหญ่ๆนะฮะ รอบคันครับ รับประกันเหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใส่ล้อแม็กมาให้แล้ว นะฮะ โชกัน ล้อแม็กโชกันสี เขาเรียกว่าสีเมทัลลิกอะมันก็ไม่ใช่อ่ะ แต่สีสวยสีสวยนะฮะ ดูครับช้าๆ รอบคันนะฮะ รีวิวกันรอบคัน นี่ มีฝาครอบกระบะมาให้ด้วย นี่ไง ดู เปิดยังไงผมเปิดไม่เป็นด้วย เปิดยังไง เดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าดู ผมไม่แน่ใจนะ ผม ผมเพิ่งเห็นยังไม่เคยเล่น เนี่ยมันเปิดได้อะมันเปิดได้แบบเนี้ย เนี่ย ผมว่ามันยกได้นะ แต่ผมทำไม่เป็นนะผมกลัวมันพัง มันสามารถแบบยกขึ้นมาเป็นหลังคาได้นะ ใครใครทำเป็นลองมาทำดูนะครับ ปิดได้ปิดเก็บได้สบายๆแล้วคันนี้พิเศษยังไงไปดูภายในครับ ภายในแบบเครื่องเสียงแบบจัดเต็มกระหึ่มมาก ไปดูครับ สวยมาก นี่ ดูดิ เครื่องเสียงอลังการมาก หลายๆท่านนะฮะ ถามว่าเครื่องเสียงแบบนี้สามารถนั่งได้ไหม นั่งได้นะ นั่งได้ เห็นไหม นั่งได้ไม่พังนะฮะ ไม่พังนั่งได้ใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะหนวกหูหน่อยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู เดี๋ยวตะกล้องดูข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยแปลงหน้านะ เอาให้ละเอียดที่สุด ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อง่ายที่สุดนี่เป็นไง สีสันสดใสแวววาวมาก ไปงานโชว์ได้เลย เขาเรียกว่าไปงานโชว์ได้เลยนะฮะ นี่ สวยมากไปดูด้านหน้าครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา ภายในใหม่มากครับ ใหม่แค่แสนสี่เท่านั้นนะ เบาะหนังเกียร์ธรรมดามีจอ Android ให้มันเหมาะกับเครื่องเสียงมากๆอยู่แล้วครับ ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างดีหมดนะฮะ อยู่ในสภาพใหม่ อยู่ในสภาพดีนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน คืออยากให้เห็นแบบ ชัดๆอะ ลูกค้าจะอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย ไม่มีเวลามา ไม่มีโอกาสได้เดินทางมา ผมจะให้ดูแบบ ไม่ต้องเดินทางมาก็โอนจองเลย ไม่ต้องเดินทางมาก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะ ห้องเครื่องเดิมๆครับ เรารับประกันเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะฮะทุกอย่าง เดิมหมด คือผมจะบอกงี้ครับ Mazda และ Ford เนี่ย ท่อตัวเนี้ยส่วนมากเขาเปลี่ยนกันเพราะว่าหนึ่งอายุการใช้งานเขาทนทานกว่าอายุการใช้งานนานกว่าเขาเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะเพื่ออายุการใช้งานไม่ได้แต่งหรืออะไรนะใส่ของแต่งก็จริงแต่ของเดิมเป็นยางคันนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นอลูมิเนียม เหมาะกับการใช้งานทนทานมากไปดูภายในฝั่งนี้บ้างหลายๆคลิปผมไม่ได้เคยเปิดภายในฝั่งนี้เลยนะครับผมเปิดให้เลยนี่ ดูครับ แผ่นรองพื้น ลายหลุยนะแบบหลุยแบบหรูหรานะครับใหม่มากคันนี้ใหม่มาก ใหม่มากนะฮะ สวย ผมผมมองว่าสวยแล้วมันมันมันอลังการตรงเครื่องเสียงเนี่ยทุกอย่างมันชัดเจนหมดนะครับ ดูข้างหลังครับ สวยมากนะครับ ใครที่กำลังหารถกระบะสี่ประตู เครื่องเสียง ภายนอกใส่ล้อแม็กมาให้แล้วเครื่องเดิมนะครับ คันนี้นะฮะ Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ประตู สองจุดสอง Pro นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่เสียเงินสักบาทนะครับผม อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้เพียงแค่ท่านจอง หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่เลยนะฮะคันนี้ใครสนใจโทรมาครับผม ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด โน้ตยินดีรับใช้และให้บริการทุกท่านนะฮะอย่าช้านะฮะรถสวยๆดีๆแบบนี้ไม่อยู่รอท่านแน่นอนนะครับวันนี้สวัสดีครับ